เอารถให้กูด้วย
นี่
มีจริงหรือเปล่า
ภาพ นี่ห้องภาพของห้องมันนะครับ คือตอนนี้ <laughs> อื้อหือ
เนี่ยมันครบรอบถอดห้องกูพอดีวันเนี้ย
ถุย
ไอ้บ้า
ครบรอบเลยนะ
ครบรอบจัดห้องกูพอดี
พัดลมครับ
ดูตังค์เติงไม่เอาใช่ไหมเอาให้กู
ดูดิห่อเองเนี่ย
เหรอ
รู้มั่ง
อืมซื้อกระดาษมาห่อกันไกลอือหือ
แต่ไม่เคยเก็บ แต่สักให้ได้งานไว้ประมาณ
เดี๋ยวกูเอาความรกไปลง YouTube ไว้ นี่ครับขนม
ติ๊งโรคจิตเหรอเนี่ย
ตีกบไปคุยเล่นมุกเล่นคอมมาปั่นคอร์สวะเนี่ย
เฮ้ยมึงจะมึงจะมึงจะข้ามไปยังไง ดงมันเป็นดง
ห้องกูไม่ขนาดนี้นะโซนะ
เดี๋ยวกูวันนี้คือวันครบรอบเก็บพอดี
เหรอ
มันต้องเก็บทุกวัน
ไม่เป็นไรผมไม่ถือ
ไม่มาเที่ยวดีกว่าห้องมัน
นี่มึงอย่านะ